เหตุผลข้อที่1เพราะภาคกลางน้ำท่วม โลจิสติกมาไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงนครสวรรค์บอกว่า ไม่รู้ว่าอีกสายหนึ่งเป็นยังไงแต่ว่าโรงงานฝั่งที่ดิฉันไป survey เขาบอกว่านครสวรรค์เนี่ยน้ำท่วมเนี่ยแค่รำคาญใจ แค่ทำให้เขารำคาญใจแต่ผลกระทบหลังจากนั้นคือ สั่งของสั่งวัตถุงานที่ภาคกลางจากกรุงเทพมาไม่ได้น้ำท่วมโรงงานไปแล้ววัตถุดิบไม่มีเหล็กไม่มี สั่งอิฐหินดินทรายตอนนี้ภาคกลางขาดแคลนมากนะคะ อิฐบล็อกบ้านเราตอนนี้เท่าไหร่นะคะ40นะตอนนี้เริ่มลดความนิยมนะคะ ผู้ประกอบการที่นครสวรรค์ยังขายอยู่ที่5 บาทยืนราคา สามารถไปทุบมาขายได้ เพิ่มรายได้ได้แต่ว่าแม้กระทั่งขนาดนั้นเองเนี่ยนะคะพวกหินดินทรายทั้งหลายเนี่ยราคาต้นทุนก็อัพขึ้นไปถึงเกือบ 30% ฉะนั้นก็ทำให้ผลิตไม่ได้อีกมันก็จะมีผลกระทบต่อเนื่องฉะนั้นดิฉันต้องเรียนว่าการเข้าไปวินิจฉัยครั้งนี้เนี่ยมองเฉพาะผลจากการที่น้องน้ำวิ่งเข้ามาแล้วจากไปไม่พอ ต้องมองผลกระทบต่อเนื่องทั้งหมดด้วยนะคะคงจะต้องมองซึ่งบางครั้งเราก็พบว่าผู้ประกอบการมีปัญหาก่อนน้ำท่วมอีก แน่นอนเช่น ก็ การวางแผนการตลาด ไม่พร้อมพอรายได้ไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเองได้พอเจอน้ำท่วมเข้าไปเลยหนักข้อขึ้นฉะนั้นการเข้าไปวินิจฉัยครั้งนี้เนี่ยคงมองเฉพาะแต่อาการน้ำเข้าน้ำออกไม่ได้ต้องบอกแบบนี้นะคะนั่นคือเหตุผลที่ดิฉันถึงต้องเรียนว่า แม้ภาพรวมที่เป็นโรงงานต้องการความสามารถทางด้านวิศวกรรมแต่ก็ต้องขอความกรุณาทางวิศวกรรมทั้งหลายว่าขอความกรุณาช่วยมองภาพรวมให้ด้วย นะคะเพราะว่า ตามโดยความตั้งใจตอนแรกเนี่ยคิดว่าแก้ปัญหาหลักเบื้องต้นใช้แต่แนววิศวกรรม โดยแผนแรกภาพรวมนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนแต่เราเพราะว่าหลายๆโรงงานบอกว่าไม่ต้องเครื่องจักรเราไม่ได้เป็นเครื่องจักรที่ยากเย็นอะไรเราแก้ไขได้แต่เราต้องการให้ช่วยมองภาพอื่นให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องขออันนี้อธิบายสโคปนิดนึงนะคะส่วนรายละเอียดว่าการให้คำปรึกษาเชิงลึกจะไปในแนวไหนบ้างคงจะต้องเป็นในส่วนของทาง กรมส่งเสริมคงจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ ก็เหมือนกันระหว่างทางก็จะลำบากหน่อยก็จะพบเส้นทางถล่มทลายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปตามสภาพก็แล้วกันนะคะยังไงเราต้องไปด้วยกันกับเขาถ้าเขาไม่รอดเราก็จะไม่รอดในอนาคตนะคะ โอเคนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าไปสู่พื้นที่แน่นอนค่ะมันก็คงเป็นสไตล์ที่เรารู้กันทั่วไปก็คือคงนั่งคุยอย่างเดียวไม่ได้คงต้องไปเสเวหน้างานไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะช่วยเขาประคองกลับมาได้อย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะมาถึงเรื่องเอกสารและรายงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อย่างแรกที่จะต้องเอามาพูดคุยกันก็คือเป็นเรื่องของแบบบันทึกข้อมูลการวินิจฉัยเบื้องต้นนะคะ ต้องขอ ออกตัวไว้อย่างนี้นิดนึงค่ะว่าการทำแบบบันทึกอันนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของหลายๆฝ่ายในการคัดกรองพิจารณาออกมานะคะแต่ถึงยังไงก็ตามนะคะเราก็ยังมีการปรับแก้ มาหลายรอบค่ะ ปรับแก้ หลายๆรอบก็เกิดจากการปรึกษาทางด้านของวิศวกรรมด้วยว่าเอ๊ะแบบสำรวจแค่นี้เพียงพอต่อสิ่งที่จะเอาไปพิจารณาต่อไหมสำหรับในกรณีของโรงงานที่ต้องการความช่วยเหลือด้านเครื่องจักรอยากรู้อะไรบ้างนะคะรวมทั้ง ก็จะได้รับการให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องของ wording คำพูดต่างๆนะคะฉะนั้นเนี่ยเวทีนี้เองนะคะถ้าสมมุติว่าทางที่ปรึกษาทั้งหลายซึ่งมาโดยคุณวุฒิเนี่ยนะคะคิดว่าอยากจะขอเสนอให้มีการปรับแก้เพื่อความเหมาะสมมากขึ้นนะคะ ทางดิฉันเองเนี่ยก็ยินดีที่จะน้อมรับเพื่อที่จะไปปรับแก้ได้นะคะ ทีนี้ตัวเอกสารต้องเรียนว่าใน PowerPoint ที่ได้ไปเนี่ยบางหน้าอาจจะไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าดิฉันได้แนบเอกสารที่เป็นตัวอย่างของแบบสำรวจและรายงานไว้ให้แล้วนะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าเวลาครอปหน้ามาเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ อันดับแรกแบบบันทึกข้อมูลการวินิจฉัยเบื้องต้นวัตถุประสงค์ก็คือใช้เพื่อเข้าไปในพื้นที่นะคะแล้วก็ไปเก็บข้อมูลระหว่างสัมภาษณ์เพื่อจัดทำรายงานนะคะเพราะว่าในทางปฏิบัติแล้ว คงจะเป็นการลำบากที่เราจะถือคอมพิวเตอร์เข้าไปพิมพ์รายงาน นะคะก็คงต้องถือเอกสารแล้วก็ปรับเอาหน้างานไปแต่แบบสอบถามนี้กับรายงานถ้าเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ว่ามีหน้าตาขั้นตอนที่ล้อกันไปแทบทั้งหมด นะคะ นั่นคือส่วนของแบบบันทึกข้อมูลวินิจฉัยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือรายงานการวินิจฉัยเบื้องต้นซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายรายละเอียดทั้งสองตัวให้ทราบนะคะ ตัวรายงานการวินิจฉัยเบื้องต้นนี้เนี่ยใช้สรุปผลการเยี่ยมกิจการจากการวินิจฉัยสิ่งที่เราจะต้องบอกก็คือเรื่องของสภาพปัญหาที่พบนะคะเรื่องของผลการวินิจฉัยเรื่องของประมาณการผลการดำเนินงานนะคะและก็แผนการฟื้นฟู หมายความว่าอะไรหมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้จากรายงานฉบับนี้ควรจะต้องบอกได้ค่ะว่าหลังจากเข้าไปเยี่ยมแล้วเนี่ยนะคะสถานประกอบการนั้นเนี่ยสภาพปัญหาหลังน้ำท่วมนะคะป่วยหนักแค่ไหน มูลค่าความเสียหายสักเท่าไหร่ นะคะอย่างที่เรียนสำหรับที่ปรึกษาที่ไม่ได้มาสายวิศวกรรมแล้วเนี่ยอาจจะลำบากอันนี้ดิฉันเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะคะอาจจะลำบากตรงที่ว่าบางครั้งเราประเมินความเสียหาย ค่อนข้างยากสำหรับในเรื่องของ เครื่องจักรต่างๆในกรณีที่เราเข้าไปโรงงานที่เขาไม่ได้มีช่างที่จะประมาณเบื้องต้นให้กับเราได้หรือผู้ประกอบการไม่สามารถประมาณได้ถึงได้มีขั้นตอนของการคัดกรองเพิ่มเติมหรือว่าภายใต้ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการแท็กทีมเข้าไปได้นะคะเพื่อให้สามารถทำงานได้ครบถ้วนมากขึ้นนะคะ สภาพปัญหาตรงนี้นะคะผลการวินิจฉัยออกมาน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างประมาณการผลการดำเนินงานนะคะเป็นเรื่องที่3ที่ถูกออกแบบมาเพื่อ เราตั้งโจทย์เอาไว้อย่างนี้ค่ะผู้ประกอบการที่ผ่านพ้นในช่วงของวิกฤตมาแล้วและกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูนั้นนะคะแน่นอนสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องมองก็คือเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างในอนาคตนั่นหมายถึงในเรื่องของผลการดำเนินงานจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างนะคะพอฟื้นฟูเสร็จปุ๊บพอน้ำลงปุ๊บเขาอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างยอดขายกลับมาได้ อย่างนครสวรรค์บางที่เนี่ย จากเดิมเคยผลิตได้อยู่ที่ สามารถผลิตอยู่ได้เท่านี้ตันนะคะ ยอดหลังฟื้นฟู ยังไม่ถึง 10% เลยค่ะที่เริ่มผลิตได้ นะคะด้วยเหตุผลหลายๆด้านด้วยกันฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการประมาณการตัวเลขทางด้านบัญชีการเงินออกมาว่าคาดการณ์ว่ายอดขายจะเป็นเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายมีอะไรบ้างผลกำไรขาดทุนจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ เงินเงินทองทองที่จะต้องใช้จะพอไหม โดยวัตถุประสงค์เบื้องต้นนะคะก็คืออย่างน้อยให้เขาได้รู้ตัวเองว่าชีวิตเขาจะเดินต่อไปอย่างไร จะต้องเตรียมการอะไรบ้างในแง่ของผลการดำเนินงานในแง่ของเงินทองทองนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายของรายงานที่จะตอบที่จะเตรียมเผื่อเอาไว้ก็คือแผนการฟื้นฟูว่าหลังจากที่น้ำลงแล้วเนี่ยนะคะควรจะต้องปรับแก้ปัญหาอย่างไรบ้างเช่นเครื่องจักรเสียจะต้องฟื้นฟูเครื่องจักร รายการผลิต ไหนๆก็น้ำท่วมไปแล้ว ปรับลายให้มันต่อเนื่องเอาซะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปตามสภาพทางด้านของการจัดการหรือการตลาดก็มีบางเคสเหมือนกันที่เราไปเจอว่า ก่อนหน้านี้นะคะลูกค้าเองเนี่ย เคยทำมาหากินอยู่กับลูกค้ากลุ่มเดียวเท่านั้นก็คือกลุ่มวัด เมื่อน้ำท่วมแล้ว นะคะ ทางด้านของวัดก็คงไม่มีกำลังจะมาซื้อและ ฉะนั้นก็มีผลกระทบเกิดขึ้นอีกว่ากลุ่มลูกค้าหลักหายไป ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยปัญหาแต่ละที่ หลากหลายมากนะคะขึ้นอยู่กับว่าได้รับผลกระทบทางตรงหรือทางอ้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะแผนฟื้นฟูก็จะล้อกันไปและแผนฟื้นฟูนี้ก็จะนำไปสู่การทำงานในเชิงลึกของที่ปรึกษาเชิงลึกนั่นเองนะคะฉะนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าของรายงานจะบอกเอาไว้ว่าผลการวินิจฉัยนะคะฟื้นฟูเบื้องต้นหมายความว่าหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการทำเองได้ เราคุยเบื้องต้นแล้วได้รายงานตัวนี้ออกมาถือว่าจบแล้ว นะคะเพราะอย่าลืมนะคะว่าเป้าเบื้องต้นเนี่ยเข้าวินิจฉัย 5,000 กิจการ นะคะและมีเป้าหมายต่อไปว่ามีผู้ประกอบการที่ต้องการคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องการฟื้นฟูเชิงลึกก็คือให้ที่ปรึกษาเชิงลึกเข้าไปช่วยไม่ว่าทางด้านวิศวกรรมด้านตลาดหรือด้านอะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็ เข้าไปให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเชิงลึกซึ่งฟื้นฟูเชิงลึกที่กำหนดไว้เบื้องต้นก็คืออาจจะมี งบประมาณสำหรับเสียหายระดับกลางหรือเสียหายระดับสูง นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ความชัดเจนเดี๋ยวคงต้องให้ทางกรมส่งเสริมนะคะทางสำนักมาช่วยตอบให้อีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะมาเข้าสู่รายละเอียดกันแล้วกันนะคะ กลับไปเริ่มต้นที่แบบบันทึกนะคะแบบบันทึกที่ว่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด7หน้าถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะแบบบันทึกจะแนบอยู่ด้านหลังนะคะตัวแบบบันทึกที่ว่านี้นะคะก็เริ่มต้นจากข้อมูลทั่วไป นะคะ เดี๋ยวนิดนึงนะคะขอแลกเปลี่ยนนิดนึง พอดีเมื่อเช้าดิฉันไม่แน่ใจว่าเราได้มีการอธิบาย process แล้วว่าเราจะต้องมีขั้นตอนของการลงทะเบียน จากส่วนกลางนะคะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยจะออกไปปฏิบัติหน้าที่จะได้รับแบบลงทะเบียน เบื้องต้นมาก่อนว่าสถานประกอบการชื่อนี้ชื่อนี้มีปัญหาเบื้องต้นแบบนี้แบบนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะคงไม่ได้ถึงขนาดให้ไปควานหาซะทีเดียวแต่ถ้าสมมติว่าผู้ที่ปรึกษาท่านใดรู้สึกว่าแบบโอ้ขอส่งเจ้านี้เข้ามาเลยแล้วกันนะคะก็สามารถลัดขั้นตอนมาสู่การ register ได้เหมือนกันนะคะโอเคแบบบันทึกตรงนี้นะคะอันดับแรกก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปอันนี้คงไม่มีอะไรชื่อผู้ติดต่อตำแหน่งอะไรก็ว่าไปนะคะขนาดธุรกิจนะคะประเภทของอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็รายละเอียดของเครื่องจักรหรือโรงงานโดยรวมนะคะว่าเครื่องจักรมีกี่เครื่องเครื่องจักรได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะคะคิดเป็นประมาณการสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเครื่องจักรทั้งหมดนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือสัมภาษณ์ผู้คุยผู้ประกอบการแล้วก็สังเกตหน้างานได้มีประกันภัยจากน้ำท่วม ไหม มีประกันบางส่วนหรือไม่มีประกันเลย ลองคาดเดาดูไหมคะว่าบ้านเรามี จะลงติ๊กไหน ไม่มีเลยค่ะจากที่เราไปเซอร์เวย์มา กี่แห่งนะ 6-7 แห่งเนาะ ไม่มีทั้งนั้นเลยค่ะ มีบางที่คือส่วนใหญ่แล้วเวลาถ้าสถานประกอบการไหนที่มีภาระหนี้สินกับแบงก์ต้องทำประกันแน่นอนนี้โดยบังคับ แต่เป็นประกัน อัคคีภัย หลายๆที่บอกว่าก็คือบ้านเราไม่เคยมีน้ำท่วมขนาดนี้เนาะก็เลยไม่ได้สนใจแต่หลังจากนี้ค่าเบี้ยคงแพงแล้ว ก็ลำบากอีกนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน้อยมาก เอาเป็นว่าตอนนี้ 100% ที่ที่ฉันเจอเบื้องต้นจากการ survey เนี่ยไม่มีเลยนะคะฉะนั้นอันนี้เนี่ยโดยรวมพูดตรงๆก็คือผู้ประกอบการต้องดูแลตัวเองนะคะ แต่ก็เปิดเอาไว้เผื่อในกรณีที่มีโอกาสเจอผู้ประกอบการที่สามารถใช้สิทธิ์ตรงนั้นเป็นผู้ประกอบการที่มองการไกลนะคะมาช่วยเหลือดูแลกันนะคะข้อ5ข้อถัดไปนะคะประมาณการความเสียหายของสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์เราก็จะมีการแยกเป็นสิ่งปลูกสร้างมีเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะไฟฟ้าระบบลมระบบน้ำเครื่องจักรอุปกรณ์ ระบบอุปกรณ์ขนถ่ายอย่างเช่นเรื่องของสายพานนะ conveyor เรื่องของโฟล์คลิฟต์ต่างๆนะคะยานพาหนะนะคะสินค้าสำเร็จรูปงานระหว่างผลิตวัตถุดิบนะคะ ที่เขียนแจกแจงออกมานี้จะได้ทราบว่าสินทรัพย์ตัวใดหนอที่มีอาการมีปัญหานะคะอย่าง อาคารสิ่งปลูกสร้างเนี่ยบางที่ก็ได้รับผลกระทบเยอะบางที่ก็ได้รับผลกระทบน้อยนะคะ ถ้าน้ำแค่ผ่านมาแล้วก็ยกขึ้นทันก็ไม่มีปัญหานะคะแค่ผ่านไปนะคะ ระบบสาธารณูปโภคนะคะ อย่างเรื่องไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยทางที่ปรึกษาสายวิศวกรรม ก็คงทราบอยู่แล้วว่าคงจะต้องมีการตัดระบบไฟต่างๆก่อนที่จะปล่อยให้น้ำไหลเข้ามาไม่งั้นก็ถ้าแช่อยู่ในน้ำยิ่งถ้าสมมติว่าคือนครสวรรค์เนี่ยโชคดีเนื่องจากน้ำที่ท่วมเป็นน้ำสะอาด เอาจริงค่ะคืออันนี้ต้องเรียนคือดิฉันไม่มีความรู้ทางด้านนี้มากมายนักนะคะก็ได้แต่ภาษาชาวบ้านแต่ที่ปรึกษาก็ให้คำแนะนำว่าเนี่ยโชคดีว่าทางด้านนี้น้ำสะอาด ระบบแผงไฟโดนแช่ก็จริง แต่ก็เป็นน้ำสะอาด ก็ไม่นานก็พอจะเอา blower ไปเป่าได้ไปช่วยได้นะคะแต่ถ้าเป็นอยุธยาเนี่ยตัวใครตัวมัน อันนี้ต้องอาศัยความสามารถและประสบการณ์ของที่ปรึกษาเชิงช่างเข้าไปช่วยนะคะแล้วก็ได้ยินล่าสุดว่าตอนนี้เนี่ย ช่างฝีมือดีทั้งหลายโดนจองคิวยาวไปถึงปีหน้าหมดแล้ว นะคะแต่ว่าที่ปรึกษาที่อยู่นี้ยังพอมีเวลาสำหรับจิตอาสาอยู่ใช่ไหมคะ